มีรองกัปตันแล้วก็ต้องมีกัปตันนะฮะเอาละเราจะมาเล่นเป็นกัปตันคิดกันนะครับผมประเภทใช้พลังนะ ตัวนี้เท่อย่างหนึ่งก็คือมีแขนเป็นฟันเฟืองด้วยนะมี costume เนี่ย2อย่างก็คือก่อนเข้าแกนไลน์กับ โลกใหม่ อ่ะเราจะใช้ costume โลกใหม่นะ
始まるんだよ、新しい時代が。さて、
เอาเราฉันมาแล้วโอ้โหครับ ปูมาดิปู ท่าแรกก่อนเลยเป็นการเรียก เหล็กมานะฮะ อ๋อท่าที่สองก็เป็นการเรียกมือเป็นเหล็ก สองข้างเห็นไหม อ๋อเรียกมาใหม่ดิ เรียกใหม่ก็ประกอบใหม่ เรียกเหล็กมาก่อน เรียกเหล็ก มีเรียกเหล็ก เรียกได้อีกไหม โอ้ยโอ้โหเราโดนก่อนอ่ะอ๋อไม่นะแป๊บนึงผมขอเรียกเหล็กก่อน อ๋อเรียกเหล็กมา ได้อีกไหม อ๋อยังได้อีกได้อีกไหม โอ้ยเราเรียกเหล็กได้ เพิ่มไหมโอ้โหเป็นมือใหญ่เลยทีนี้ อ๋อเราเป็น มือเหล็กฮะแขนคนแปรธาตุ ไม่ใช่แขนโอ้ยนั่นไงเหล็กไปแล้วโดนโจมตีทีนึงเหล็กหายหมดเลย1 2 3ท่าที่3มองไม่เห็น เอาใหม่สิ1 2 3 1 2 3เอสมันโกงอ่ะเดี๋ยวผมบูทพลังก่อน ตัวนี้น่าจะสู้เอสไม่ได้แล้ว1 2 3แค่นี้เลยไม่มีอะไรเลย1 2 3 4
正義か。いいだろう。貴様の力を見せてみろ。若い怪。
ผมขอเคลียร์เอสก่อนแล้วนะตัวเอสนั่นโกง เราไม่มีกระจิตใจมาดูท่าที่4ใหม่สิ1 2 3 4โอ้โหไม่มีอะไรเลย1 2 3 4 5มี5ไหมมี5ไหมไม่มี5นะฮะ มีแค่4ท่า กดสามเหลี่ยมค้างจะเป็นการปล่อยแม่เหล็ก แล้วก็พร้อมเหล็กออกจากมือ มีแค่นี้ เดี๋ยวผมเรียกเหล็กมาก่อนเหล็กมานี่เหล็ก แต่ท่านี้เท่ดี ท่าเรียกเหล็กเนี่ย แขนกลคนแปรธาตุเวอร์ชั่นวันพีช อันนี้ท่าพิเศษท่าแรกนะ อ่าฮะ ถามว่าได้ไหมก็ได้อยู่ เหมือนคิลเลอร์จะดูดีกว่าเยอะเลยนะเนี่ย กัปตันคิด ไม่มีอะไรเลยท่าสอง มันเหมือนกับเมื่อกี้เลยปะวะ
ここまでか。終わりか、奴隷。お前にはカイドウの手下が似合うかもな。
ท่านี้ก็ ไม่มีอะไรเลย โอเค งั้นเราไปเคลียร์แมปนี้กันดีกว่า ผมว่าน่าจะไม่มีอะไรละ เรียกเหล็กอีกรอบดิ อ๋อ นี่ท่าแรก ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติม เอานี่ไปกิน นี่มีท่านี้แหละที่มันดูดีหน่อย ดูดิต่อยอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยเหรอวะ จะสู้ลูฟี่ยังไงเนี่ย ดูท่านี้นะท่านี้
てめえの武器、俺の能力にはかなわねえよ。
อ๋อ สู้ได้เพราะว่ามันเป็นแมปที่มันพลังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแบบนี้ ดูท่าที่ผมบอกว่ามันซ้ำกันหน่อย ดูท่านี้นะ ดูดิ อ๋อ เป็นเสาเหล็กเหรอ มันก็ต่างกันตรงไหนวะ เสาเหล็ก เสาเหล็กกับเรียก กระโดด เสาเหล็ก เมื่อกี้เสาเหล็ก อันนี้กระโดด แล้วก็ผลักเหล็กไป ก็ได้อยู่นะ ไป เราไปสู้คาโตกุริดีกว่า
二度と俺の邪魔はすんな。麦わら。
รวมเหล็กก่อน ผมต้องเป็น มาแล้ว ฉันมาแล้วพวก เอานี่ไปกินก่อนเลย ผมรวมเหล็กแป๊บนึง รวมเหล็กมา รวมเหล็กมา อ๋อ รวมเหล็กมา แล้วก็เอาไปกิน นี่แน่ แรงอยู่ น่าจะจบแล้วล่ะ ไปเรากลับไปที่เก่า ตอนนี้มีบอสออกมาละ
もう終わりか。雑魚だ。
มาดิวะ ฉันเป็น ช่างเหล็กนะเว้ย เนี่ย ดูดิ ที่จริงมันน่าจะมีแบบ กัปตันคิด โอนินาชิมะนะฮะเพราะว่าตัวนั้นมันเป็นผลปีศาจที่ตื่นแล้วที่กระรอเนี่ยน่าเล่นมากถ้าเป็น พลังที่ตื่นแล้วอะแต่ตอนนี้มันดูเหมือนว่ามันยังไม่มีอะไรเลยอะ รวมเหล็ก หวังว่า DLC ที่จะออกใหม่ก็อาจจะมีพวกนี้บ้างนะ DLC ที่ 7สำหรับ One Piece Pirate Warriors นะฮะ ตัวแรกก็คือมีรุจิละอย่างหนึ่ง รุจิพลังตื่น ก็คือ CP0 นะครับผม ตัวอื่นยังไม่รู้ เห็นบอกว่ามาพร้อมกับ costume ด้วยนะน่าจะเป็นตัวเก่านั่นแหละ แต่ว่าเอามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอามา redesign อาจจะเป็น New World ไง เพราะว่าก่อนหน้านี้น่าจะมีมาแล้ว
トラファル。
แต่ถามว่าน่าเล่นไหมก็น่าเล่นอยู่นะ แต่ว่าตัวใหม่มาดีกว่า character ใหม่ โอ้เรียบร้อยแล้วเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะฮะกัปตันคิด เฮ้ย มีรอด้วยนี่ไง คู่หู ยังไง คู่หู
こうでなくちゃな。